สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าปัญหาที่เชื่อว่าคนที่อยากเป็นฟรีแลนซ์หลายๆคนกังวลมากที่สุดคือรายได้มันไม่สม่ำเสมอเหมือนทำงานประจำ ฉันมีภาระค่าใช้จ่าย ถ้าสวิงขึ้นสวิงลงฉันอยู่ไม่ได้ แก้ยังไงนะ ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นไปได้นะครับ การที่ฟรีแลนซ์จะมีรายได้แบบสม่ำเสมอเป็นไปได้ แล้วก็ไม่ได้ยากจนเกินไป ขอเพียงแค่ว่ารู้วิธีนะครับ ซึ่งผมเองก็ต้องบอกว่ารายได้ค่อนข้างคงที่ มากกว่า ตอนที่เริ่มทำงานใหม่ๆเนาะตอนเริ่มทำงานประจำนะครับ พอรู้วิธีแล้วมันก็ไม่ได้ยากมาก มี 3 เรื่องด้วยกัน เดี๋ยวไปช้าๆทีละเรื่องนะครับ ซึ่งอันนี้คือวิธีการแล้วก็ผสมด้วย mindset เล็กๆน้อยๆนะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรียนรู้ไปด้วยกันนะ อันที่1ครับคือ เราต้องทำตัวเองเนี่ยให้เป็นคนที่มีรายได้มากกว่า1ทาง อันนี้คือสิ่งที่เป็น a must เลยนะครับ เหตุผลก็เพราะว่าถ้าเราทำสิ่งเดียวแล้ววันดีคืนดีก๊อกนั้นโดนปิด ผมจะชอบพูดว่ามันเหมือนถังน้ำนะครับ รายได้คือก๊อกน้ำโอเคไหมถ้าตอนทำงานประจำ เรารู้อยู่แล้วว่าก๊อกเนี่ยจ่ายน้ำแน่ๆ พอนึกภาพออกไหมทุกเดือนเดี๋ยวจะเปิดน้ำมาตุ้มลงไปคุณก็จะมีถังในน้ำทีนี้คุณจะใช้เท่าไหร่ก็ได้ แต่การทำงานอิสระ ก๊อกไม่มีใครการันตีว่าน้ำจะมานะความมั่นคงหรือว่าความเสี่ยงจะสูงกว่าเยอะมาก เพราะฉะนั้นถ้าเราจะต้องป้องกันตัวเองนะครับให้มีรายได้สม่ำเสมอ เราต้องเป็นคนที่ทำให้ตัวเองมีรายได้มากกว่า1ช่องทางคำถามถัดมาที่กำลังอยู่ในหัวตอนนี้คือแล้วฉันจะต้องเป็นหลายอย่างเลยเหรอฉันจะต้องทำได้ทั้งขายของฉันจะต้องทำได้ทั้งผลิตของฉันต้องทำได้ทั้งอะไรอย่างงี้จริงๆแล้วขอแค่เราถนัดเรื่องใดเรื่องหนึ่งก็พอครับ ในการทำงานประจำเนี่ยส่วนใหญ่เรามักจะถูกให้ทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งและเป็นรูทีนนึกออกไหมขยายขึ้นตามความสามารถก็จริงแต่ว่า เราก็ยังรู้สึกกังวลถูกไหมเพราะว่าในการทำงานประจำเราทำเรื่องเดิมๆแล้วก็มีรายได้แบบเดิมแต่เราจะคิดไม่ออกเหมือนผมตอนที่เนี่ยจะไปหารายได้จากไหนจริงๆแล้วง่ายกว่าที่คิดเยอะมากเลยครับขอแค่เรารู้1เรื่องแล้วเราปรับไอ้ความรู้นั้นเป็นรูปแบบวิธีการสร้างรายได้ต่างๆกันไปนะยกตัวอย่างง่ายๆครับผมเนี่ยถนัดมากเดี๋ยวผมขออนุญาตไปหยิบหนังสือแป๊บนึงนะ อันนี้ เล่มนี้ครับคือคำตอบของผมเนาะทำยังไงให้มีรายได้มากกว่า1ทางนะครับ ผมจริงๆผมถนัดที่สุดเลยคืออธิบายให้สั้นเข้าใจง่ายนี่คือทักษะที่ผมคิดว่าเป็นทักษะที่ทำให้ผมรอดในการประกอบวิชาชีพฟรีแลนซ์เนาะก่อนที่จะมาเป็นเจ้าของบริษัทนะครับ ผมมีทักษะสรุปครับแล้วก็ทักษะสรุปเนี่ยนะเซนเซทำเงินได้หลายทางจริงๆหรอคือตอนนี้ผมกำลังบอกว่าเราไม่จำเป็นจะต้องเก่งแบบหลายด้านมากเป็นมนุษย์แบบโอ้โหตลกก็เล่นได้เล่นเป็นพระเอกก็เล่นได้เป็นนักยิงปืนก็ได้อะไรก็ไม่ใช่นะครับขอแค่เรารู้ว่าความรู้ของเราเนี่ยมันเปลี่ยนเป็นรูปแบบรายได้อะไรได้บ้างยกตัวอย่างเนาะทักษะสรุปของผมใช่ไหม เดี๋ยวผมขยายให้ดูนะว่ามันทำอาชีพอะไรได้บ้างอย่างเช่นอันที่1นะครับ คือตอนผมทำงานประจำเนี่ยผมใช้ทักษะสรุป ในการสรุปรายงานครับ อ่ะอันนี้พวกเราทันเนาะคือผมก็แค่ใช้ทักษะเนี้ยในการสร้างรายได้ผ่านงานประจำโดยการสรุปรายงานให้มันดีกันแล้วกันถ้าสรุปได้ดีบริษัทก็จ้างผมต่อผมก็มีเงินประจำถูกปะ หลังจากนั้น ผมก็มาลองสอนดูครับเปิดคอร์สสอนสรุปหนังสือวันหยุด ผมยังใช้ทักษะสรุปเหมือนเดิมแต่ว่ารูปแบบรายได้ของผมจะมาจากการที่ผมสอนแล้วตรงนี้นึกภาพออกเนาะ หลังจากนั้น ผมไปรับจ้างสรุปก็ได้ครับ ยังใช้ทักษะสรุปเหมือนเดิมนะแต่ผมไปรับจ้างสรุปผมก็ได้ตังค์จากการที่ลูกค้าบอกว่าช่วยสรุปให้ผมหน่อยซึ่งเรื่องจริงก็คือตอนนี้เพจสรุปให้ก็มีรายได้แบบเนี้ยโอเคไหมครับอ่ะอันนี้คือแบบที่1เนาะ แบบที่2แบบที่3สังเกตเห็นไหมยังอยู่บนพื้นฐานทักษะสรุปนะครับแต่ว่ามันปรับไปตามลูกค้าของเราหรือว่าบริการของเราอย่างที่4ครับให้คำปรึกษาคือไม่ได้ทำให้เขาแต่ถ้าเขาต้องการคำปรึกษาคำแนะนำเอามาปรึกษาผมผมโคชชิ่งให้มีค่าบริการอย่างนี้เป็นต้นอ่ะทันเนาะ ถัดไปครับฝั่งนี้ฝั่งซ้ายคือ active เนาะเราสามารถบิดมาเป็น passive ด้วยก็ได้นะ ก็ทำคอร์สออนไลน์ขึ้นมาปัจจุบันผมก็มีคอร์สออนไลน์การสรุปทุกอย่างให้อยู่ในกระดาษ1ใบขายตามแพลตฟอร์มต่างๆถ้ามันขายได้ผมก็มีรายได้ได้โดยที่ผมไม่ต้องทำงานเพิ่มแล้วเพราะผมอัดวิดีโอทิ้งไว้ เทคนิค เขียนหนังสือเทคนิคการสรุปก็นี่ไงครับ ทุกครั้งที่หนังสือเล่มนี้ขายได้ผมก็จะมีรายได้ด้วยเช่นเดียวกันยังอยู่บนสรุปอยู่เลยนะเห็นไหมอันสุดท้ายครับอาจสรุปหนังสือเป็นคอนเทนต์นะครับ podcast YouTube ก็ได้ เนี่ย ทุกครั้งที่มีคนดูคลิปวิดีโอผมก็สามารถสร้างรายได้ได้ซึ่งตอนนี้ก็เป็นอย่างนั้นอยู่โอเคไหมครับอันสุดท้าย ถ้าผมมีวิทยากรที่สอนอันนี้ได้ความรู้การสรุปของผมใช่ไหมผมทำออกมาเป็น license มี Certified Trainer นะครับมีคนที่สามารถจะสอนอันนี้ได้ถ้าเขาไปสอนมีค่าบริการเกิดขึ้นผมก็ได้ส่วนแบ่งจากค่า license ด้วยซึ่งต้องบอกว่าทั้งหมดเกิดขึ้นจริงแล้วนะครับ5 6 7 8เห็นไหมครับว่าอยู่บนพื้นฐานอันเดียวเลยก็คือทักษะสรุปหมายความว่ายังไงจริงๆเราแค่ยังไม่รู้ว่าเฮ้ยทักษะที่เรามีเนี่ยมันทำเป็นรายได้อย่างอื่นได้ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ยากเลยครับมีรายได้มากกว่า1ทางขอแค่เรารู้แล้วกันว่าเราทำอะไรได้บ้างบิดเป็นรูปแบบการให้บริการแบบไหนได้บ้างและลูกค้าคือใครแล้วเราค่อยๆหาไปเนี่ยผมใช้เวลาในการหาประมาณ5ปีที่ทำให้8อันเนี้ยมันเกิดขึ้นจริงได้โอเคไหมครับบางอัน active มากบางอัน active น้อยแต่รวมๆแล้วก็โอเคนะ ซึ่งมัน break through เนาะคือมันจะทำลายความเชื่อเราว่าเฮ้ยมีความรู้แบบเดียวเนี่ยถนัดอยู่เรื่องเดียวมันจะทำเงินได้หรอคำตอบคือได้และได้หลายทางด้วยอันนี้อันที่1นะครับทำตัวเองให้มีรายได้มากกว่า1ทางอันที่2ครับคืออันนี้หลายคนไม่รู้ผมก็เพิ่งมารู้สร้าง cash cow นะครับวัวที่แบบรีดนมด้วยทุกวันอ่ะพอนึกภาพออกไหมวัวนมอ่ะก็คือเช้ามาแล้วก็มารีดนมเขาเอานมไปขายได้ตังค์ก็เลยเรียกว่า cash cow ศัพท์บางทีเขาจะเรียก volume driver product หรือว่า service เจ้าตัวนี้คืออะไรเดี๋ยวผมยกตัวอย่างของผู้ชายคนหนึ่งแล้วกันขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อแต่เขาเป็นยูทูบเบอร์นะครับ เขาเป็นยูทูบเบอร์โอเคเนาะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยยูทูบเบอร์เป็นแค่ตัวตนที่ผมรู้จักเขาโอเคไหมแต่จริงๆแล้วรูปแบบการรับรายได้ของเขาเนี่ยมีหลายทางมากเลยครับอ่ะ เขาสอนอะไรก่อนหรือเขาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรเขาก็เป็นธุรกิจความรู้เหมือนกันนะ แล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญ นะครับด้าน gadget โอเคไหมด้าน gadget เขาเก่งมากเรื่องการรีวิวกล้อง เนาะถ้าเกิดกล้องก็ต้องไปดูเขานะครับกล้องใหม่ๆออกมาฟังก์ชันใช้ยังไงใช้ง่ายใช้ยาก สอนวิธีการประกอบคอมทำไลฟ์อะไรอย่างเงี้ยสเปคคอมนี่เป๊ะมากนะครับ โอเคเนาะ ทีเนี้ยตัวเขาเองอ่ะเรารู้จักเขาในฐานะยูทูบเบอร์ก็จริงแต่รายได้ของเขาเนี่ยเท่าที่ผมทราบอ่ะเนื่องจากว่าผมเคยใช้บริการเขาเนาะจะมี3ช่องทางหลักๆนะครับ รายได้จาก YouTube ก็คือทำคลิปวิดีโอมีคนดูมี passive income จาก YouTube โฆษณาใช่ไหมครับที่เราบอกว่าเป็นยูทูบเบอร์แล้วก็ยูทูบเบอร์จ่ายตังค์ให้เขาอันนี้เป็น passive income เนาะ active ของเขาเนี่ยครับมี2อัน อันที่1ก็คือสปอนเซอร์ครับเวลาที่ เขารีวิวอะไรบางอย่างหรือว่ามีสินค้าใหม่ๆบริษัทที่แบบเขารู้สึกคนนี้เป็นอินฟลูเอนเซอร์อยากให้เขารีวิวให้เขาก็จะมาขอติดต่อบอกว่าขอมาลงช่องคุณได้ไหมคุณช่วยรีวิวให้1คลิป2คลิปเขาก็จะมีรายได้ถูกต้องไหมครับตรงนี้แหละคือหัวใจนะไอ้ตรงนี้คือ key สำคัญเนาะตรงนี้ฟังดีๆเนาะ cash cow คือตรงนี้ครับคือเขารู้ว่ามันมี demand ผมไม่รู้หรอกว่าตอน1คลิปอะเขาคิดเท่าไหร่แต่ตีต่างแล้วกันนะสมมุติว่าเขาคิด 50,000 นะครับ คืออันนี้โดยปกติสำหรับคนที่ มีผู้ติดตามหลักแสนคนแล้วทำคลิปวิดีโอเนี่ยเขาเรียกกัน 50,000 แสนหนึ่งเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับโอเคเนาะ กับอีกตัวหนึ่งครับเขาจะทำเป็น contract อันนี้คือ per คลิปโอเคไหมคือถ้าเกิดคุณเอา1คลิปผมจะคิดคุณ 50,000 โอเคไหมครับแต่เขาพบว่าเฮ้ยมันก็จะมีกลุ่มที่เขาซื้อซ้ำๆอยู่นั่นแหละลูกค้าที่ซื้อซ้ำๆ ถ้าคลิป 50,000 ให้นึกภาพตามนะเดือนนี้ 50,000 หายไปอีก2เดือนมาอีก 50,000 เดือนถัดมากระโดดเลยมี3งานได้ 150,000 แต่เดือนถัดไปหายไปอีกอย่างเงี้ยใจมันจะเริ่มอยู่ไม่นิ่งพอนึกภาพออกมาดูแบบมันจะอยู่ไม่นิ่งมันจะแบบ กังวลนึกออกไหมอันนี้คืออาการที่เราจะเป็นวิธีแก้ของเขาคือ cash cow คืออะไรเขารู้อยู่แล้วว่าเจ้าไหนมีสถิติใช่ไหมครับว่าเจ้าไหนซื้อเท่าไหร่เขาบอกเลยบอกว่าคุณเหมากับผมเลยได้ไหมแล้วเดี๋ยวผมลดให้เอาว่าเดือนหนึ่งคุณจ่ายผมมา 20,000 นี่ผมตัวเลขมโนขึ้นมานะแต่เขาบอกผมว่าเขาใช้วิธีเดียวแล้วคูณ12คุณจ่ายผมมาเลย 240,000แล้วก็นิ่งๆเลยครับแล้วคุณจะเอากี่คลิปบอกผมเลยผมแถมให้อะไรอย่างเงี้ยแต่คุณจ่ายผมล่วงหน้าหน่อยได้ไหม 240,000 วิธีนี้ไงครับที่เรียกว่า cash cow คือ คุณเอาเงินมาล่วงหน้าเลยหรือคุณรับแบบเน้นๆแต่คุณก็ต้องแลกกับว่าแทนที่คุณจะได้ 50,000 นึกออกไหม แต่ว่าคุณจะได้ 20,000 นิ่งๆทุกเดือน ไอ้นี่แหละครับคือหัวใจในการรอดคือบางครั้งเราลองลดค่าใช้จ่ายลงเพื่อให้แลกกับการที่มีเงินเข้ามาสม่ำเสมอ แล้วเราไปลุ้นว่าเดือนไหนจะมี บริษัทอื่นๆมาชดเชยนึกออกไหมครับผมก็ใช้วิธีนี้เหมือนกันคือผมก็การันตีว่าเฮ้ยผมจะมีงานบรรยายเท่านี้บาทนะxx บาทนะครับคูณด้วยกี่วัน เนี่ยคือหน้าที่ที่ผมจะต้องหาให้ได้พอเห็นภาพไหมแล้วพอที่เหลือก็เป็นกำไรละโบนัสแล้วโอเคไหมอันนี้คือ cash cow โอเคเนาะอันสุดท้ายเขาทำ consult ครับ สังเกตเห็นไหมว่าคนนี้ก็มีรายได้มากกว่าหลายท่านแต่ความรู้ยังเป็นความรู้เดิมคือความรู้การเชี่ยวชาญทางด้าน gadget ตรงนี้น่าจะ break through ให้กับเราหลายๆคนนะครับเขาไปทำอะไรอ้าวก็ดู YouTube คนนี้แล้วนี่นะเฮ้ยคนนี้เก่งว่ะแทนที่ต้องมานั่งดูเขาเองจ้างเขามาเลยดีกว่านะครับผมเอาไปจ้างคนนี้มา2วันเขาคิดวันละ 8,500 ครับ คูณ2ให้เขามาติดตั้งระบบไลฟ์ให้ไลฟ์ที่ทุกท่านเห็นเนี่ยก็เขาก็เป็นผู้แนะนำเนาะ ก็เท่ากับว่าเขาก็ได้ประมาณ 17,000 บาท นี่คือค่าตัวของเขานึกออกไหมวันหนึ่งเขาไป2ที่เขาก็ได้ 17,000 ถ้าเขาไปสัก10วันเขาก็ได้ 170,000 เห็นภาพไหมครับว่าเนี่ยคือ ความรู้เดียวแต่ว่ามีหลายอันและในนั้นมีตัวที่เป็น cash cow โอเคไหมตอนนี้เราได้2อันแล้วนะ1คือทำตัวเองให้มีรายได้มากๆหลายช่องทางโดยที่มันอาจจะมาจากความรู้เดิมก็ได้2คือในนั้นจะต้องมีตัวที่เป็น cash cow หรือตัวที่ secure หรือตัวที่ป้องกันทำให้เรามีรายได้พอกับค่าใช้จ่ายขั้นต่ำโอเคไหมอันที่3ครับหัวใจที่สำคัญอีกอันหนึ่งคือ พยายามยกให้รายได้แต่ละด้านสูงกว่าค่าใช้จ่ายขั้นต่ำให้ได้ อย่างน้อยนะคีย์ของผมคือสมมุติถ้าเกิดคุณมีรายได้หลักๆ3ทางเนี้ย อันนี้เลย3ทางเนี้ย ควรจะเป็น3เท่าของรายได้ขั้นต่ำที่ต่างว่าเรามีความต้องการในการใช้เดือนหนึ่งนะครับรวมภาระผ่อนบ้านผ่อนอะไรด้วย 50,000 เนี่ย เพิ่มศักยภาพได้ไหมให้ทุกด้านที่เรารับเนี่ยครับ 50,000 เท่าๆกัน เหตุผลเพราะอะไรทำไมผมถึงเชียร์แบบนี้เนาะ สมมุติว่ามันหายไป1อันคุณยังเหลือ2เท่าคุณนอนหลับโอเคเนาะ มันหายไป2อันแย่สุดๆเลย คุณก็ยังเหลือ1อันพอค่าใช้จ่ายแต่ถ้าเกิดคุณจะโชคร้ายมันหายไปหมดเลยมันก็เหนื่อยหน่อยเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ผมก็เลยเชียร์ว่าให้มันมี passive ด้วยเพราะว่า แน่นอนว่าอาชีพฟรีแลนซ์เนี่ยครับถ้าเราไม่มีระบบเราไม่ได้มี passive income เลยเราต้องเอาตัวเราไปแลกถูกปะอย่างคนเมื่อกี้ที่เป็นยูทูบเบอร์ถ้าเขาไม่ไปที่หน้างานไม่ได้เขาก็ไม่ได้ตังค์ผมบรรยายไม่ได้ผมก็ไม่ได้เงินเนาะผมเคยป่วย1สัปดาห์ด้วยโรคไวรัสโรตาครับก็คือแบบท้องเสียไปบรรยายไม่ได้เนาะผมก็เงินหายเยอะมากเพราะว่างานผมหายไป5วันแต่โชคดีมากเลยว่าผมก็ยังมีรายได้จากการเขียนพอนึกภาพออกไหมเพราะฉะนั้นมันจะดีมากๆครับถ้าไหนๆเราจะมาเป็นฟรีแลนซ์รับผิดชอบชีวิตตัวเองแล้วเนี่ยสิ่งที่เราควรจะต้องทำเพิ่มเติมก็คือพยายามยกค่ารายได้เราให้สูงกว่าค่าใช้จ่ายให้ได้อย่างน้อย3เท่านะครับซึ่งจริงๆมันเป็นไปได้นะมันมี2วิธีเนาะคือเพิ่มรายได้กับลดค่าใช้จ่ายนึกออกไหมถ้าเราบอกว่าตอนนี้เรายังมองหาไม่ได้ว่าเราจะเพิ่มรายได้ได้ยังไงซึ่งเดี๋ยวไว้คลิปถัดๆไปผมจะมาเล่าให้ฟังหรือถ้าอยากรู้ก็พิมพ์อยากรู้เอาไว้เนาะ แต่ว่าอีกวิธีหนึ่งที่ทำได้เลยคือลดค่าใช้จ่ายถูกไหมแต่ว่าก็ไม่เชียร์ว่าให้ลดจนเบียดเบียนตัวเองจนไม่มีความสุขนะครับแต่ว่าด้วย3วิธีคิดนี้แหละจะช่วยให้คุณนะลดอาการความไม่มั่นใจจากการที่รายได้ไม่สม่ำเสมอได้โอเคนะตัวอีกทีหนึ่งคือเนี่ยอันนี้เลยทำรายได้แต่ละด้านให้สูงกว่าค่าใช้จ่ายขั้นต่ำนะครับเชียร์ว่า3เท่าและควรจะมี passive income ด้วย2คือสร้าง cash cow นะครับ volume driver product เนาะคือเอาเงินเข้ามาแน่ๆยอมทำเยอะหน่อยได้รายได้น้อยหน่อยแต่ว่าได้ cover ค่าใช้จ่าย นะครับแล้วก็อันที่3ก็คือพยายามมีรายได้ให้มากกว่า1ทางโดยเฉพาะถ้าเป็นไปได้ก็ใช้ความรู้เดียวนี่แหละแต่ว่าทำให้มันมีรูปแบบการรับรายได้มากกว่า1ทางก็เท่านี้เองคุณก็จะแก้ปัญหารายได้ไม่สม่ำเสมอได้แล้วครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดพิมพ์คอมเมนต์มานะอยากให้แบ่งปันเรื่องอะไรอีกบอกได้นะครับแล้วเดี๋ยวติดตามในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ